บทที่560ขณะนี้คฤหาสน์หนานกงยังไม่รู้ว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในเมืองหลวง รถม้าจูหลุนเข้าไปในคฤหาสน์จากประตูมุมและขับไปที่ประตูที่สอง คราบเลือดบนรถม้าจูหลุนและคนขับ สร้างความตกตะลึงต่อคนรับใช้และสาวใช้ไปตลอดทาง หนานกงเย่บอกให้ไปหุยซึ่งมีรอยเปื้อนเลือดให้กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าของเธอ ในขณะที่เธอกับอี้เหมยไปที่ห้องโถงหลงอันก่อน ในเวลานี้ทุกบ้านในคฤหาสน์ได้รับข่าวแล้ว และเมื่อหนานกงเย่มาถึงห้องโถงหลงอัน ผู้คนส่วนใหญ่ก็มาถึงแล้ว ทันทีที่นางหลินเห็นหนานกงเย่ เธอก็รีบลุกขึ้นมาหาก่อน หลังจากมองขึ้นลงยืนยันว่าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บแล้ว จึงถอนหายใจด้วยความโล่งอก หนานกงเย่ยิ้มเล็กน้อยให้นางหลินแสดงว่าเธอสบายดีแล้วก้าวไปข้างหน้าเพื่อทักทายนางซู นางฮวงแทบรอไม่ไหวที่จะถามด้วยเสียงแหลม อาเย่เกิดอะไรขึ้น คุณไม่ได้ไปคุยกับฮองเฮาเหรอ ทำไมคุณถึง สาวใช้มาส่งข้อความบอกว่ารถม้าจูหลุนเปื้อนเลือดไปครึ่งหนึ่ง คนขับก็เปื้อนเลือดเช่นกัน ราวกับว่าเขาเพิ่งกลับมาจากนรก เหตุใดอาเย่คนนี้จึงโชคไม่ดีไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน นางฮวงคิดอย่างมีวิจารณญาณ เธอกลัวว่าสถานะของเจ้าเมืองจะสูงส่งเกินไปสำหรับเธอ และเธอซึ่งเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆจะทนไม่ไหว ท่านย่า หนานกงเย่คำนับตามพิธีแล้วพูดอย่างใจเย็น หลานสาวถูกชายสวมหน้ากากโจมตีหลังจากออกจากวังในวันนี้ ต้องขอบคุณการมาถึงของทหารจากกองทหารมาหวูเฉิง จึงหนีรอดออกมาได้ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกไปทุกคนก็ตกตะลึง แต่หนานกงเย่กล่าวต่อว่า หลานสาวได้ยินว่ามีรถม้าหลายคันที่กลับมาจากการถวายพระพรก็ถูกโจมตี ยังไม่ทราบสถานการณ์ปัจจุบัน หลานสาวขอร้องให้ท่านย่าสั่งปิดประตูคฤหาสน์ให้แน่นหนาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใดๆ การกบฏของโจรเมื่อไม่กี่เดือนก่อนยังคงอยู่ในใจของพวกเขา แต่ครั้งนั้นอยู่นอกเมืองหลวง แต่คราวนี้ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นในเมืองหลวง เป็นกลุ่มโจรที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี มันเหมือนกับมีโจรอยู่ข้างๆมันน่ากังวลใจจริงๆ ใบหน้าของนางซูมืดมน และหลังจากถามคำถามอีก 2-3 ข้อกับหนานกงเย่ เธอก็สั่งให้นางหลินปิดประตูบ้านให้แน่นหนาทันที และไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าหรือออกโดยไม่ได้รับอนุญาต หลังจากอธิบายเรื่องนี้แล้ว เธอก็ชักชวนหนานกงเย่ให้กลับไปพักผ่อนก่อนและไม่จำเป็นต้องแวะมาคารวะในตอนเย็น ขอบคุณท่านย่า หลานสาวขอออกไปก่อน หนานกงเย่ทำความเคารพและกลับไปที่ลานโม่จู อี้เหมยและหลี่หลีรีบช่วยหนานกงเย่อาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ไปหุยก็เข้ามากระซิบข้างหูของหนานกงเย่ หนานกงเย่รู้สึกตกใจอยู่ครู่หนึ่ง และมองดูไปหุยด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปได้ยังไง องค์ชายใหญ่ถูกคนลักพาตัวไปแล้วจริงๆ ไปหุยดูเหมือนจะเห็นความตกใจของหนานกงเย่และพูดว่า คุณหนูสามนี่เป็นข่าวที่เจ้าชายเซียวเพิ่งส่งมาน่าจะถูกต้อง เจ้าชายเซียวบอกว่าจักรพรรดิส่งองค์ชายใหญ่ไปที่หวยเป่ยเมื่อเดือนที่แล้ว วันนี้ได้ข่าวว่าเขาถูกลักพาตัว ตอนที่ไปหุยได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกก็แทบไม่เชื่อหู มีโจรกล้าลักพาตัวองค์ชาย นี่มันโทษกบฏเลยนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ คุณออกไปก่อน หนานกงเย่โบกมือแล้วสั่งให้ไปหุยออกไป แล้วเดินไปมาในห้องอย่างกังวลเล็กน้อย ในขณะนี้ความสยองขวัญในใจของเธอแทบจะอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ในชีวิตก่อนของเธอ แม้ว่าเธอจะปิดประตูบ้านอย่างแน่นหนาเพื่อเฝ้าอาการแม่ของเธอ แต่หากเหตุการณ์ใหญ่เช่นนี้เกิดขึ้นจริง ข่าวก็จะเข้าหูเธอไม่มากก็น้อย อย่างไรก็ตามเธอไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น ในวันแรกของปีใหม่ปีนี้เกิดความโกลาหลขึ้น การเกิดใหม่ของเธอเหมือนกับก้อนกรวดที่ตกลงไปในน้ำมันทำให้เกิดระลอกคลื่นมากมาย และหลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่อยู่ในเส้นทางเดิมอีกต่อไป บทที่ 561 องค์ชายใหญ่ถูกลักพาตัวที่หวยเป่ย เกี่ยวข้องกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงทุกวันนี้หรือไม่ หนานกงเย่รู้สึกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หนานกงเย่เดินช้าๆไปที่เตียงแล้วนั่งลง และอดไม่ได้ที่จะนึกถึงกวนอูไป หนานกงเย่คิดมานานแล้วว่ากวนอูไปคงมีจุดประสงค์ในการส่งเสี่ยวซือมาหาเธอ และบางทีอาจเป็นเพราะเรื่องนี้ เนื่องจากกวนอูไปไม่ได้เตือนเธอล่วงหน้า จึงมีบางอย่างที่ไม่สะดวกที่จะบอกเธอ เพื่อหนานกงเย่ กวนอูไปจึงส่งเสี่ยวซือมาที่นี่เป็นพิเศษเพื่อความปรารถนาดีจากเขาในฐานะเพื่อน เนื่องจากเขาไม่ต้องการพูดเธอก็ไม่ควรที่จะถามเช่นกัน วันนี้เธอรอดมาได้เพราะเสี่ยวยี่และเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่น พายุใหญ่น่าจะกำลังมา หนานกงเย่ลุกขึ้นยืนทันที เธอต้องไปหานางหลิน เรื่องใหญ่เช่นนี้เกิดขึ้นในเมืองหลวง สถานการณ์ยังไม่มั่นคง แม้แต่องค์ชายใหญ่ก็ยังได้รับความเดือดร้อน เหตุการณ์นี้จะทำให้คนตื่นตระหนก หากใครที่นี่มีเจตนาแตกต่างออกไปโดยสมรู้ร่วมคิดกับโจรข้างนอก สถานการณ์ก็จะเกินจะคาดเดา หนานกงเย่และอี้เหมยรีบไปที่ลานเฉียนหยุน เมื่อนางหลินได้ยินว่าลูกสาวของเธอกำลังมา เธอก็รีบออกไปพบและพูดอย่างเป็นกังวล อาเย่คุณเหนื่อยมาเกือบทั้งวันแล้ว ทำไมคุณไม่พักผ่อนให้มาก ท่านแม่เย่เอ๋อมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง หนานกงเย่ดึงนางหลินเข้าไปในบ้าน นั่งลงด้วยสีหน้าเคร่งขรึม แล้วส่งคนรับใช้ทั้งหมดออกไปข้างนอก เมื่อมองดูการแสดงออกของหนานกงเย่ นางหลินก็อดไม่ได้ที่จะเคร่งขรึมและถามเบาๆอาเย่เกิดอะไรขึ้น หนานกงเย่ลดเสียงลงแล้วพูดว่า ท่านแม่เย่เอ๋อเพิ่งทราบข่าว องค์ชายใหญ่ไปทำธุระที่หวยเป่ยและถูกจับเป็นตัวประกัน นางหลินมองดูหนานกงเย่ด้วยความตกใจ ริมฝีปากของเธอก็เปิดออกเล็กน้อยและเธอก็พูดไม่ออกอยู่ครู่หนึ่ง ท่านแม่เรื่องนี้คงจะลุกลามมาถึงที่นี่ในไม่ช้า และมันจะทำให้ผู้คนตื่นตระหนกอย่างแน่นอน หนานกงเย่กล่าวอย่างเร่งรีบ สถานการณ์ข้างนอกตอนนี้วุ่นวาย ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นางหลินขมวดคิ้วและพยักหน้าเศร้าๆนี่มันร้ายแรงเกินไปจริงๆหนานกงเย่คว้ามือนางหลินไว้แน่นแล้วพยายามให้กำลังใจ ท่านแม่เวลานี้บ้านต้องไม่วุ่นวายผู้คนต้องมั่นคง ใบหน้าของนางหลินเปลี่ยนเป็นจริงจัง แล้วนางก็พูดอย่างครุ่นคิดว่า อาเย่ลูกพูดถูกต้องท่านพ่อและท่านลุงต้องดูแลกิจการของราชสำนัก แม่ช่วยเรื่องภายนอกไม่ได้ แต่แม่ไม่สามารถทำให้พวกเขาเดือดร้อนได้ เมื่อมาถึงจุดนี้นางหลินไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไป จึงเรียกป้าหลิวเข้าไปในห้องทันที ป้าหลิวไปเรียกสาวใช้ทุกคนที่ดูแลห้องโถงมา แล้วบอกว่าฉันมีเรื่องสำคัญจะแจ้ง คาฮูหยินรอง ป้าหลิวตอบรับและจากไป ขณะที่นางหลินรีบไปที่ห้องโถงดอกไม้ที่รายล้อมไปด้วยสาวใช้ หลังจากเวลาธูปหนึ่งดอกแล้ว เหล่าสาวใช้ก็มารวมตัวกันที่ห้องโถง นางหลินยืดตัวขึ้นและนั่งบนที่นั่งหลักเธอพูดอย่างเคร่งขรึม ทุกคน ตอนนี้มีโจรอยู่ในเมืองหลวงแล้ว อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่บ้านเรายังต้องระมัดระวัง หากมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ควรเตรียมพร้อม เราต้องไม่ทำให้สถานการณ์วุ่นวายและเกิดอะไรที่บ้านก่อนที่โจรจะมาถึง เราควรดูแลบ้านของตัวเองให้ดี บ่าวและสาวใช้ภายใต้คำสั่งของฉัน ต้องทำหน้าที่เฝ้าประตูที่สองและประตูด้านข้างให้ดี และประการที่สอง ทุกคนไม่ควรออกจากบ้านอีกในอนาคตอันใกล้นี้หากไม่มีธุระจำเป็น บ่าวที่รับผิดชอบต่างโค้งคำนับรับทราบ นางหลินจิบชาและดวงตาที่ใจดีของเธอตอนนี้กลับเฉียบคมเล็กน้อย และเธอกล่าวเสริมว่า หากมีใครไม่เชื่อฟังคำสั่งยุยงผู้คนด้วยคำพูด และทำให้ทุกคนในบ้านตื่นตระหนก ฉันจะโบยคนเหล่านั้นตามกฎและจะถูกขายออกไป ในเมื่อเขาสร้างปัญหาให้กับคฤหาสน์ เขาก็สมควรถูกลงโทษแล้ว บทที่ 62 บ่าวที่รับผิดชอบทุกคนต่างตกใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้ หลังจากที่คุณหนูสามสร้างอำนาจของเธอในครั้งที่แล้ว พวกเขาก็ไม่กล้าดูแคลนฮูหยินรองที่มักจะใจดีอีกต่อไป แต่พวกเขาไม่เคยเห็นฮูหยินรองที่แข็งกร้าวขนาดนี้มาก่อน ไม่คิดว่าวันนี้เธอจะใจเด็ดไม่แพ้ฮูหยินใหญ่เลย แม้ว่าในคฤหาสน์จะพูดอย่างผิวเผินว่าฮูหยินใหญ่ไปวัดหยวนเจี๋ยเพื่อทำสมาธิ แต่ใครบ้างจะไม่รู้ว่าฮูหยินใหญ่ทำผิดอะไรถึงไปอยู่ที่นั่น แม้แต่ฮูหยินใหญ่ที่ทำผิดพลาดยังโดนทำโทษขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงการลงโทษต่อพวกเขาในฐานะคนรับใช้ เหล่าบ่าวรับใช้ที่ดูแลก็หวาดกลัวมากจนแทบไม่กล้าคิดเรื่องนี้เลย ด้วยเหตุนี้เหล่าสาวใช้และบ่าวที่ดูแลบ้านจึงให้สัญญาว่า พวกเขาจะควบคุมคนที่อยู่ภายใต้พวกเขาให้ดีอย่างแน่นอน และไม่ยอมให้พวกเขาพูดเรื่องไร้สาระ หากมีใครฝ่าฝืนวินัยพวกเขาจะถูกมัดและพาไปหาเจ้านายเพื่อให้ลงโทษ เมื่อเห็นว่าทุกคนใส่ใจคำพูดของเธอ นางหลินก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยและพยักหน้า เอาล่ะทุกคนไปทำหน้าที่ของคุณได้ ค่ะฮูหยินรอง หลังจากสาวใช้ทำความเคารพและออกไป เหลือเพียงเธอและคนสนิทเธออยู่ในห้องโถง นางหลินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันที และกลับไปลานบ้านอย่างเร็ว ท่านพ่อท่านแม่ หนานกงเย่ที่รออยู่ในห้องยืนขึ้นและรีบทักทายพ่อแม่ของเธอ เมื่อเห็นว่าหนานกงเย่ปลอดภัย หนานกงมู่ก็แสดงสีหน้าโล่งใจและพูดว่า ลั่วหยาน ช่วงนี้โปรดระวังประตูบ้านด้วย ข้างนอกมีเรื่องวุ่นวายอยู่บ้าง ขณะที่เขาพูดเช่นนี้เขาก็ถอดเสื้อคลุมออก หนานกงเย่รินชาให้หนานกงมู่ด้วยตัวเองแล้วถามว่า ท่านพ่อสถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไงบ้าง หนานกงมู่จิบชาร้อนแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น จากนั้นเขาก็พูดว่า โชคดีนะอาเย่ที่ลูกสบายดี พวกโจรเหล่านั้นกำลังรอฮูหยินของขุนนางที่กลับมาจากการถวายพระพร โดยเฉพาะมีหลายคนถูกแทง และได้ยินมาว่าหลายคนถูกลักพาตัวไป มันช่างวุ่นวายจริงๆ หนานกงเย่คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถาม ท่านพ่อว่ากันว่าองค์ชายใหญ่ก็ถูกลักพาตัวไปเหมือนกัน มันเป็นฝีมือของโจรกลุ่มเดียวกันเหรอ หนานกงมู่มีสีหน้าเคร่งขรึมและถามว่า ลูกรู้ได้อย่างไร ท่านพ่ออย่าถามเรื่องนั้นเลย หนานกงเย่ตอบ ใช่คนกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า สีหน้าพ่อของเธอไม่ค่อยสบายใจและตอบว่า ยังไม่รู้เลย ช่วงนี้ลูกอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกอีก หนานกงเย่ตอบรับอย่างเชื่อฟัง และเธอไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนอกบ้าน เธอแค่หวังว่าเซียวยี่ที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นรองผู้บัญชาการของหวูเฉิง ที่ต้องลาดตระเวนไปทุกแห่งในเมืองหลวงจะมีความปลอดภัย ในไม่ช้าข่าวภายนอกคฤหาสน์ก็แพร่กระจายไปทั่วคฤหาสน์อยู่พักหนึ่ง ทั้งนายและคนรับใช้ต่างก็ตื่นตระหนก โดยกลัวว่าโจรจะใจกล้าพอที่จะบุกเข้ามาในคฤหาสน์ แม้ว่าทุกคนในบ้านจะตกอยู่ในความหวาดกลัว แต่เนื่องจากการขู่ของนางหลินครั้งก่อนยังก้องอยู่ในหู ดังนั้นจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประตูคฤหาสน์หนานกงปิดอย่างแน่นหนา และพวกเขาใช้เวลาทั้งคืนด้วยความกลัว หลายคนพลิกตัวไปมาตลอดทั้งคืน ในที่สุดคืนอันยาวนานก็ผ่านไป ในเช้าของวันรุ่งขึ้นเมื่อหนานกงเย่ยังอยู่ในห้องโถงหรงอัน ตงเอ๋อก็รีบมารายงาน นายหญิงผู้เฒ่า ขันที่อยู่ก็มาบอกว่ามีพระเสานีจากฮองเฮามาถึงคุณหนูสาม ใบหน้าของนางซูมีสีหน้าเคร่งขรึม และกำลังจะขอให้ทุกคนลุกขึ้นไปที่ประตูที่สองด้วยกัน เมื่อเธอได้ยินตงเอ๋อหายใจเข้าแล้วพูดต่อ ฮองเฮาขอให้คุณหนูสามรีบติดตามขันทีอยู่เข้าไปในพระราชวังทันที ขันทีอยู่ก็บอกว่าสถานการณ์นี้เป็นเรื่องเร่งด่วน โปรดทำให้ทุกอย่างให้ง่ายขึ้น หลังจากที่เธอพูดเช่นนี้นางซูก็รีบพูดว่า อาเย่เนื่องจากฮองเฮามีเรื่องด่วนกับคุณ ดังนั้นคุณควรไปโดยเร็ว บทที่563ค่ะท่านย่า หนานกงเย่ลุกขึ้นและรีบออกจากห้องโถงหรงอันกับอี้เหมย จู่ๆฮองเฮาก็มาเรียกเธอในเวลานี้ และแน่นอนว่าจะไม่ใช่ให้เธอเข้าไปในวังเพื่อคุยกับเธอ เป็นไปได้ไหมว่ามีคนป่วยหนัก เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หนานกงเย่ก็ให้คำแนะนำบางอย่างแก่อี้เหมย จากนั้นจึงรีบไปที่ประตูที่สองก่อน คนที่รออยู่ที่ประตูที่สองคือขันที่อยู่เคยมาที่คฤหาสน์หนานกงมาก่อนหน้านี้ เพื่อแจ้งพระเสานีของฮองเฮา ขันที่อยู่และทหารองครักษ์กลุ่มหนึ่งกำลังรออยู่แล้ว พวกเขากำลังเดินไปมาอย่างกระสับกระส่ายอยู่นอกประตูที่สอง เมื่อเขาเห็นหนานกงเย่เขาก็เดินเข้ามาข้างหน้าอย่างกังวลใจ พร้อมกับป้ายคำสั่งของฮองเฮา เจ้าเมืองเหยากวง ท่านมาถึงแล้ว นี่เป็นเรื่องเร่งด่วนโปรดตามบ่าวไปที่วัง นี่เป็นครั้งแรกที่หนานกงเย่เห็นขันทีอยู่ที่สงบอยู่เสมอรีบร้อนเช่นนี้ เธอจึงไม่กล้าที่จะละเลยและพูดอย่างปลอบโยน ขันทีอยู่ เหยากะวงได้ขอให้สาวใช้ไปเอากล่องยาแล้วโปรดรอสักครู่ ขันที่อยู่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แต่ไม่คิดว่าหนานกงเย่จะรอบคอบขนาดนี้ เขาจึงพยักหน้าและพูดอย่างสุภาพ ขอโทษที่รบกวนเจ้าเมืองเหยากวง แม้เขาจะพูดอย่างสุภาพและเห็นด้วย แต่เธอเห็นว่าขันที่อยู่กำลังมองเข้าไปในประตูที่สองบ่อยๆ ซึ่งทำให้หนานกงเย่รู้สึกสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นใครที่ป่วยหรือที่ทำให้ขันที่อยู่ทำตัวแบบนี้ อาจเป็นจักรพรรดิก็ได้ หนานกงเย่อดไม่ได้ที่จะคิดถึงคนคนหนึ่งในใจ เธอตกใจเล็กน้อยและหยุดคิดเรื่องนี้ หลังจากนั้นไม่นานไปหุ้ยที่ได้รับข้อความจากอี้เหมย ก็วิ่งมาโดยถือกล่องยาและเสื้อคลุม ภายใต้การกระตุ้นของขันทีหยู รถม้าจูหลุนรีบขับรถออกจากคฤหาสน์หนานกง มีทหารนับสิบคนพร้อมดาบบนหลังม้าติดตามพวกเขาไปด้วย มีเพียงการคาดเดานับไม่ถ้วนอยู่ในใจของทุกคนในคฤหาสน์หนานกง หลังจากลงจากรถม้าที่หน้าประตูวังแล้ว ก็มีเกี้ยวและเหล่าขุนนางรออยู่ที่นั่นแล้ว ยกเว้นการทักทายกัน ทุกคนต่างไม่พูดกันตลอดทางขณะที่เกี้ยวพาหนานกงเย่ไปที่ตำหนักชีวิตนิรันดร์ นั่นคือตำหนักนอนของจักรพรรดิ ดังนั้นหนานกงเย่ก็ยืนยันว่าการวิเคราะห์ของเธอนั้นน่าจะถูก ขันทีอยู่เร่งเร้า ท่านเจ้าเมืองรีบมากับบ่าวเร็วๆ หนานกงเย่สงบลงและเดินไปข้างหน้าพร้อมกับขันทีอยู่ สู้ฉินสาวใช้ที่อยู่ข้างกายฮองเฮาได้รับคำสั่งให้รออยู่ที่ทางเข้าตำหนัก เมื่อเธอเห็นหนานกงเย่เธอก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและทำความเคารพ คารวะเจ้าเมืองเหยากวง ฝ่าบาทและฮองเฮารอนานแล้ว โปรดมากับบ่าว โปรดนำทางด้วยหนานกงเย่รีบตอบรับ ภายใต้การนำของสู้ฉินและขันทีหยู หนานกงเย่ก็เข้ามาในห้องโถงใหญ่ ซึ่งมีทั้งเจ้าชายเจ้าหญิงและพระสนม ต่างแสดงความกังวลดวงตาแดงก่ำเล็กน้อย ดูเหมือนว่ามีคนหายไปหนึ่งคน หนานกงเย่อดไม่ได้ที่จะมองอีกครั้ง จากนั้นเดินตามสู้ฉินไปที่ม่านลูกปัด ซึ่งเธอเห็นขันทีสองคนเฝ้าดูแล ขณะที่สู้ฉินกำลังจะยกม่าน พระสนมหลี่ก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดด้วยความโกรธ ขันทีอยู่ทำไมเธอเข้าไปได้แต่ฉันเข้าไปไม่ได้ พระสนมโจก็สะท้อนเช่นกัน ฮองเฮาจะห้ามไม่ให้พวกเราเข้าเฝ้าฝ่าบาทได้อย่างไร องค์ชายรองและองค์ชายสามฮั่นหลิงฟู่ มองดูหนานกงเย่ด้วยสีหน้าซับซ้อน พวกเขาเห็นหนานกงเย่เป็นคนรักษาในวังขององค์ชายห้า และพวกเขาก็เดาเจตนาของฮองเฮาได้คร่าวๆ พระสนมเจ้าหญิงและเจ้าชายคนอื่นๆก็มีการแสดงออกที่แตกต่างกันเช่นกัน สู้ฉินรีบพาหนานกงเย่เข้าไป โดยเหลือเพียงขันที่อยู่ไว้ข้างนอกเพื่ออธิบายว่า องค์ชายองค์หญิงและพระสนม เจ้าเมืองเหยากวงมาที่นี่เพื่อวินิจฉัยและรักษาฝ่าบาท ทันทีที่หนานกงเย่เข้าไปในห้องของจักรพรรดิ เธอก็เห็นฉากผ้าปักลายมังกรงดงามและน่าเกรงขาม และมีร่างที่คลุมเครือสามารถมองเห็นได้อยู่ด้านหลังฉาก บทที่ 564 สู้ฉินขอให้หนานกงเย่รอที่นี่ ในขณะที่เธอหันไปที่ฉากกั้นและรายงานต่อฮองเฮา หลังจากนั้นไม่นานฮองเฮาก็เดินออกไป ถวายพระพรฮองเฮา หนานกงเย่ทักทายอย่างเร่งรีบและด้วยความเคารพ หลังจากที่ไม่ได้นอนมาหนึ่งคืนฮองเฮาก็หน้าซีดมากแล้วพูดว่า คุณหนูเย่คุณมาแล้ว รีบลุกขึ้นเถอะ ขอบพระทัยฮองเฮา หลังจากที่หนานกงเย่ลุกขึ้นยืน เธอยังคงก้มหน้าลงเล็กน้อยฮองเฮาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดกับหนานกงเย่ คุณหนูเย่โปรดมากับฉัน หลังจากพูดอย่างนั้นฮองเฮาก็พาหนานกงเย่ไปที่ด้านหลังฉากกั้น เห็นจักรพรรดินอนหลับนิ่งอยู่ใบหน้าของเขาซีดและริมฝีปากของเขาก็ซีด ในเวลานี้เขาไม่ใช่จักรพรรดิที่สามารถทำให้ขุนนางตัวสั่นด้วยความกลัวด้วยการมองเพียงครั้งเดียว ที่ด้านหน้าเตียงมังกร ขันที่หลิวกำลังรออย่างวิตกกังวล ยังมีหัวหน้าแพทย์หลวงหมอหวูแพทย์หลวงจาง และแพทย์หลวงอีก5 หรือ 6 คนยืนเคียงข้างกันด้วยเหงื่อออกอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีสาวใช้หลายคนในวังก็อยู่ที่นั่นเช่นกันฮองเฮามองดูจักรพรรดิโดยไม่กระพริบตาและอธิบายว่า คุณหนูเย่เมื่อคืนนี้ฝ่าบาททรงพระพิโรธมากจนอาเจียนเป็นเลือด และอาการหนัก ฉันเรียกหมอทุกคนจากโรงแพทย์หลวงมารักษาจักรพรรดิตลอดทั้งคืน แต่ไม่เพียงเท่านั้นจักรพรรดิไม่แสดงท่าทีว่าจะตื่นเลยแม้แต่น้อยณจุดนี้ฮองเฮามองดูหนานกงเย่อย่างเคร่งขรึมและถามว่า คุณหนูเย่คุณรักษาได้ไหม การช่วยชีวิตจักรพรรดิมีความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีเช่นกัน ทางเลือกนั้นขึ้นอยู่กับหนานกงเย่ หนานกงเย่ไม่รีบร้อนที่จะสัญญาอะไรกับฮองเฮา แต่เพียงกล่าวกับเธอว่า ฮองเฮาโปรดให้เหยากวงได้วินิจฉัยชีพจรของฝ่าบาทเถิดฮองเฮาพยักหน้าเล็กน้อย และสาวใช้ในวังก็นำเก้าอี้มาวางไว้หน้าเตียงมังกร หนานกงเย่นั่งลงเพื่อตรวจชีพจร ขันทีหลิวค่อยๆดึงข้อมือซ้ายของจักรพรรดิออกจากใต้ผ้าห่ม แพทย์และสาวใช้ในวังแทบจะรู้สึกถึงการเต้นของหัวใจที่ดังก้องอยู่ในหู และเร็วขึ้นเรื่อยๆในที่สุดหนานกงเย่ก็ยกนิ้วออก เดินไปหาฮองเฮาและรายงานฮองเฮาหม่อมฉันเกรงว่าสถานการณ์ของฝ่าบาทจะไม่ดีนัก หลังจากหยุดครู่หนึ่งเธอก็พูดต่อ เหยากวงเกรงว่าฝ่าบาทอาจมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองได้ โรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิต ร่างของฮองเฮาสั่นอย่างรุนแรง แต่เธอก็ไม่ได้แสดงอาการประหลาดใจใดๆ หลังจากปรึกษาหารือกันแล้ว แพทย์ทุกคนจากโรงแพทย์หลวงก็สรุปว่าโรคหลอดเลือดสมองนั้นอันตรายมาก ยิ่งตื่นช้าผลที่ตามมาก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้น ภายใน3 วันหากเขายังไม่ตื่น เขาอาจจะต้องนอนไปตลอดชีวิต ฮองเฮาแทบไม่กล้าคิดเรื่องนี้อีกต่อไป ไม่ต้องพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิกับฮองเฮา สำหรับฮองเฮาจักรพรรดิต้องไม่เป็นอะไรในเวลานี้ ทุกวันนี้ราชสำนักอยู่ในความสับสนอลหม่าน แม้ว่าเสี่ยววูของเธอจะเป็นลูกชายที่ชอบด้วยกฎหมาย แต่เขาก็ยังเด็กมากและอาจยังไม่สามารถขึ้นครองบัลลังก์ได้ และองค์ชายใหญ่และองค์ชายรองก็จับตามองเขาเช่นกัน ไม่ว่าองค์ชายคนไหนจะขึ้นครองบัลลังก์ เธอกลัวว่าชีวิตต่อไปของเธอและเสี่ยววูจะไม่ง่ายเลย ฮองเฮาโปรดถนอมพระวรกาย ป้ากุยกำลังยุ่งอยู่กับการปลอบโยนฮองเฮา ท้ายที่สุดแล้วฮองเฮาก็สงบลงทันทีและถามว่า คุณหนูเย่คุณมีวิธีรักษาฝ่าบาทหรือไม่ ทูลฮองเฮาหม่อมฉันคิดว่าพอมีวิธี หนานกงเย่พยักหน้าอย่างหนักแน่นแล้วกล่าวว่า โรคหลอดเลือดสมองคือภาวะเลือดหยุดที่เกิดจากการอุดตัน ต้องใช้การฝังเข็มที่จุดฝังเข็มบนศีรษะเพื่อรักษาอาการ แพทย์และบ่าวของจักรพรรดิต่างสูดหายใจเข้า แม้แต่ม่านตาของฮองเฮาก็หดตัวลง เธอไม่รู้ว่าจะเรียกหนานกงเย่ผู้กล้าหาญได้หรือไม่ แม้ว่าการฝังเข็มจะมีการใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่จุดฝังเข็มบนศีรษะส่วนใหญ่ถือเป็นจุดสำคัญที่มีความสำคัญต่อชีวิต บทที่ 565 เมื่อผู้ป่วยเป็นจักรพรรดิ แพทย์หลวงเหล่านั้นไม่กล้าแม้แต่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แพทย์หลวงมักจะรักษาโรคด้วยวิธีการที่ปลอดภัย ไม่กล้าเสี่ยงให้เกิดความผิดพลาดใดๆที่อาจนำไปสู่การลงโทษ จักรพรรดิองค์นี้คือจักรพรรดิมังกรที่แท้จริง และพระเศียรของจักรพรรดิจะสามารถปักเข็มอย่างง่ายดายได้อย่างไร ในสมัยโบราณมีฮัวโตแนะนำให้เปิดศีรษะของโจโฉเพื่อรักษาอาการป่วยของเขา แต่สุดท้ายก็ถูกโจโฉฆ่าตาย ปัจจุบันมีหนานกงเย่กลับกล้าเสนอแผนการรักษาเช่นนี้ ช่างเหมือนลูกวัวแรกเกิดที่ไม่กลัวเสือ หนานกงเย่ยืนนิ่งรอคำตอบจากฮองเฮา เพียงชั่วพริบตาความคิดของฮองเฮาก็เปลี่ยนไปแล้ว หลังจากเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียในที่สุดเธอก็กัดฟันและพูดว่า คุณหนูเย่โปรดรักษาด้วย ประโยคนี้ทำให้ทุกคนสูดอากาศอีกครั้ง และพวกเขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยในใจ หากเหยากะวงรักษาจักรพรรดิผิดพลาด พวกเขาจะเสียชีวิตไปด้วยหรือไม่ ในทางกลับกันหมอหวู่และหมอจางมีความเข้าใจในทักษะทางการแพทย์ของหนานกงเย่อยู่บ้าง และเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเธอ หนานกงเย่สั่งให้ไปหุ้ยเปิดกล่องยา หยิบกระเป๋าที่บรรจุเข็มเงินออกมาแล้วพูดว่า ฮองเฮาโปรดหาคนสองคนมาช่วยหม่อมฉัน เพื่อพยุงฝ่าบาทขึ้น ท่านเจ้าเมืองขอให้พวกเราช่วยจัดการเถิด ขันทีหลิวเรียกขันทีหนุ่มคนหนึ่งมา และพวกเขาก็ช่วยกันเพื่อช่วยพยุงให้จักรพรรดิลุกขึ้นนั่ง หนานกงเย่เปิดห่อเข็มเงินแล้วเตือนว่า ขันทีหลิวโปรดให้ฝ่าบาทอยู่นิ่งๆเข็มนี้ถ้าพลาดไปแค่เส้นขนจะผิดพลาดไปนับพันไมล์ ขันทีหลิวตอบรับอย่างแข็งขัน และหนานกงเย่ก็ยังไม่ทันได้เริ่ม ก็มีเหงื่อบางๆไหลออกมาบนหน้าผากของเขา หนานกงเย่ปักเข็ม3เข็มครั้งแรกติดต่อกันที่จุดต้าจุ่ยเน่ฟู่และหลี่หลี จากนั้นเล็งไปที่จุดไปฮุยเฟิงฉีและเฟิงฟู่บนหัวทีละเข็ม แม้ว่าคนในวังจะไม่เข้าใจทักษะทางการแพทย์ แต่พวกเขาก็ยังเห็นว่าทุกจุดที่หนานกงเย่แทงนั้นถือเป็นจุดสำคัญบนศีรษะ และกลัวว่าความผิดพลาดเล็กน้อย อาจจะทำให้มีใครบางคนเสียชีวิต และนั่นคือชีวิตของจักรพรรดิที่เป็นเดิมพัน ชั่วครู่หนึ่งพระราชวังก็เงียบสงบมาก ชาววังทั้งหมดแม้แต่ฮองเฮาก็กลั้นลมหายใจและจ้องมองไปที่เตียงมังกร หนานกงเย่ยังคงปักเข็มเงินเข้าไปในเศียรของจักรพรรดิอย่างชำนาญ และเข็มก็สอดเข้าไปอย่างรวดเร็ว และปักเข้าไปในจุดฝังเข็มอย่างแม่นยำนับสิบเล่ม ตอนที่หมอวูเห็นหนานกงเย่กำลังรักษาองค์ชายห้า เขารู้ว่าทักษะการฝังเข็มของเธอนั้นดีมาก ครั้งนี้หนานกงเย่ได้เปิดตาเขาอีกครั้ง นี่คือการฝังเข็มบนศีรษะของจักรพรรดิ เขาเกรงว่าแพทย์ส่วนใหญ่จะไม่สามารถประพฤติตนเหมือนหนานกงเย่ในสถานการณ์เช่นนี้ได้ หมอจางเคยได้ยินเกี่ยวกับทักษะการฝังเข็มที่ยอดเยี่ยมของหนานกงเย่มาก่อน ในที่สุดเขาก็มีโอกาสพิสูจน์ด้วยตาของเขาเอง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆในวัยเช่นนี้ แต่มีการฝังเข็มที่มีความชำนาญมาก ในขณะนี้หนานกงเย่ไม่รู้สึกถึงสิ่งรบกวนภายนอกเลย ดูเหมือนเธอจะผ่อนคลายมากเกี่ยวกับการฝังเข็ม แต่จริงๆแล้วสภาวะนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก และทำให้เธอเหนื่อยมากโดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นสิ่งนี้ไปหุ้ยก็รีบหยิบผ้าเช็ดตัวสีขาวออกมา และช่วยหนานกงเย่เช็ดเหงื่อจากหน้าผากของเธอเป็นครั้งคราว ตั้งแต่ต้นจนจบหนานกงเย่ก็มุ่งความสนใจไปที่เข็มเงินที่ปลายนิ้วของเธอ และเธอก็ไม่กระพริบตาด้วยซ้ำ เข็มเงินอีก3หรือ4เข็มถูกปักเข้าไปในจุดฝังเข็มบนศีรษะของจักรพรรดิ เสื้อผ้าบนหลังของหนานกงเย่เปียกชุ่ม และศีรษะของจักรพรรดิก็ถูกปกคลุมไปด้วยเข็มเงินอย่างหนาแน่น ซึ่งดูน่ากลัวมาก